สวัสดีค่ะ หากคุณกำลังมองหาสัตว์ที่รักเดียวใจเดียว หนึ่งในนั้นคือ ม้าน้ำ หรือ Seahorse ม้าน้ำมีพฤติกรรมแบบคู่เดียวตลอดทั้งชีวิต กล่าวคือ จะจับคู่อยู่กันเพียงตัวเดียว หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีอันเป็นไป ก็จะไม่หาคู่ใหม่ คุณสามารถพบม้าน้ำในมหาสมุทรทั่วทุกมุมโลก มีมากกว่า 50 สายพันธุ์ บางสายพันธุ์อาศัยอยู่ตามแนวปะการัง บางสายพันธุ์อยู่ท่ามกลางป่าชายเลนและส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าทะเล ม้าน้ำแคระนั้นอาจมีขนาดเล็กเท่ากับเล็บนิ้วก้อยของคุณ แต่ม้าน้ำท้องป่องนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่ามือของคุณ ชื่อกรีกโบราณของพวกมันคือ ฮิปโปแคมปัส ซึ่งหมายถึง สัตว์ในเทพนิยายที่มีท่อนบนเป็นม้า ท่อนล่างเป็นปลา แต่เราไม่คิดว่าม้าน้ำของเราเป็นสัตว์ประหลาดเลย ม้าน้ำเป็นสัตว์น้ำ จัดเป็นปลากระดูกแข็ง โดยเป็นปลาที่รูปร่างลักษณะดูแปลกตากว่าปลาชนิดอื่นๆ คือ มันมีกระดูก หรือก้างเป็นเกราะห่อหุ้มอยู่นอกตัวแทนเกล็ด หางของม้าน้ำนั้นสามารถม้วนงอได้ง่าย พวกมันสามารถใช้หางจับสิ่งต่างๆ คล้ายกับหางของลิง ม้าน้ำมักใช้หางยึดเกาะอยู่กับหญ้าทะเลหรือปะการังเพื่อเป็นเกราะป้องกันภัย เพิ่มความคล่องตัวในการจู่โจม หลบหลีก และเพื่อยึดจับวัตถุต่างๆ ได้ด้วย ม้าน้ำเป็นปลาที่ว่ายน้ำที่ช้าที่สุดในโลก ม้าน้ำมักจะว่ายน้ำในลักษณะขึ้นลม มากกว่าไปมาข้างหน้าข้างหลังเหมือนปลาชนิดอื่น ม้าน้ำใช้ครีบที่หลังกระพือพัดด้วยความเร็วประมาณ 30-70 ครั้งต่อวินาทีทำให้เคลื่อนไหวไปมาได้อย่างช้า จึงจัดว่าเป็นปลาที่ว่ายน้ำช้าที่สุดในโลก ม้าน้ำรักเดียวใจเดียว ม้าน้ำมีพฤติกรรมแบบคู่เดียวตลอดทั้งชีวิต กล่าวคือ จะจับคู่อยู่กันเพียงตัวเดียว หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีอันเป็นไป ก็จะไม่หาคู่ใหม่ ม้าน้ำเหลือง มีลำตัวสีเหลือง ผิวหนังขรุขระและมีหนามอสั้นๆทั่วตัว บริเวณรอบดวงตาไปจนถึงปลายปากจะมีลายคล้ายม้าลาย มักอาศัยอยู่กับแนวปะการังและหญ้าทะเล ม้าน้ำท้องป่อง เป็นม้าน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งในตระกูลม้าน้ำทั้งหมด พบมากบริเวณแปซิฟิกตอนใต้ฝั่งตะวันตก ม้าน้ำขาว เป็นม้าน้ำท้องถิ่นของชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลีย สามารถเปลี่ยนสีได้ตามสภาพอารมณ์หรือแหล่งที่อยู่อาศัย ม้าน้ำหน้ายาว มักพบอาศัยที่น่านน้ำเขตร้อนที่ความลึก 1-65 เซนติเมตร ลำตัวมีความยาวได้ถึง 17 เซนติเมตร มีสีเหลืองและมีจุดสีเข้มทั่วลำตัว